สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับและกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ และผมจะลงคลิปทุกวันนะประมาณเที่ยงครับ เป็นหลวงปู่ทวดยอดนิยมพระปิดตายอดนิยมอะไรอย่างนี้ครับเป็นพระบ้านๆนะครับ อาจจะมีราคาสักนิดนะครับแต่ผมรับประกันแท้ให้ทุกองค์ครับ พวกพี่ก็น่าดูกันเป็นนะครับ ว่าผมพูดเกินจริงหรือเปล่าครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นปู่ทวดเนื้อทองเหลืองเฉลิมพลปีศูนย์หกนะครับ เออศูนย์ห้า ศูนย์หกว่ะ เป็นบล็อกเมฆพัดนะครับ แต่ว่าองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับแล้วพี่ดูฝุ่นจับครับ ดูความแห้งครับ พี่ดูธรรมชาติครับ ดูช่ออยู่นี่นะครับ พี่ดูด้านหลังครับดูง่ายนะองค์นี้ ชัดเจนนะมีช่อเรียบร้อย องค์นี้ขอสามพันนะครับ เป็นปีศูนย์ห้านะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด เตารีดนะครับแล้วพี่ดูองค์นี้นะครับ พี่ดูดินเบ้าครับ พี่ดูบัวดูเนื้อครับ พี่ดูดินเบ้านะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านก่อนนะครับ ดูง่ายนะองค์นี้ แล้วพี่ดูรอยตะไบกลืนแบบในเนื้อนะครับ ดูด้านหลังเป็นแอ่งธรรมชาตินะครับ รอยเก็บออกแกะออกจากกรอบนะพี่ดู แล้วผ้ายังสวยนะองค์นี้ ดูเนื้อดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ดูช่อครับ ชัดเจนนะครับ องค์นี้ขอสองพันแปดครับ ต่อไปครับ เป็นหลังหนังสือครับ พี่ดูองค์นี้นะครับ ดูความคมดูจีวรท่านนะครับ พี่ดูเสี้ยนวิ่งในผิวครับที่ผิวครับ พี่เห็นไหมครับ แล้วพี่ดูพิมพ์ดูทรงดูความคมดูฝุ่นจับครับ พวกพี่ก็น่าดูกันออกนะครับ พอพี่ดู ดูฝุ่นดูธรรมชาติครับ แล้วสวยนะองค์นี้ ผิวเปิด ไม่มากนะครับ พี่ดูขีบปิ้น ดูตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ พี่ดูผิวเปิดรอยผิวเปิดครับ จมูกนั่น <laughs> หน้าเปิดไปเลยครับ พี่ดู ดูผิวไฟยังติดอยู่เลยนะครับ ตามซอกครับ แล้วพี่ดูตัวตัดครับ องค์นี้เก็บตะไบด้านล่างด้วยนะครับ พี่เห็นผิวไฟไหมครับ ดูความคมครับ องค์นี้ขอ สองพันเจ็ดร้อย ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดนะครับ ไม่รู้ น่าจะปีศูนย์ห้านะครับ แต่ไม่รู้วัดไหนนะครับ พี่ไปหาที่เอาเองนะครับ แต่อย่างนี้ศูนย์ห้าแน่นอนครับ แล้วเก่าแท้แน่นอนครับ เห็นผมเคยเห็นพี่ก็บอกว่าเป็นวัดเอี่ยมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่พี่ดูเนื้อดูความเก่าดูความแห้งธรรมชาติครับ พวกพี่ก็น่าดูกันออกนะครับ แต่พี่ดูความเก่าครับ องค์นี้ขอสองพันนะครับ ต่อไปครับ องค์นี้เป็นวัดเอี่ยมแน่นอนครับ ปีศูนย์หกนะครับ เลขหนึ่งเนี่ยพี่ดูครับ เป็นวัดเอี่ยมวรนุชปีศูนย์หกนะครับ เขาเล่นกันหลายนะครับ พี่ลองพิมพ์เข้าหาดูครับ แล้วพี่ดูกรอบชัดเจนนะครับ กรอบรอยแขวนใช้มา พี่ดูตัวหนังสือครับ องค์นี้ขอสองพันสี่ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปีศูนย์ห้าเหมือนกันครับ พี่ไม่ต้องกลัวหลวงปู่ทวดที่ผมมันยังเยอะครับ เพราะผมความชอบโดยส่วนตัวเป็นหลวงปู่ทวด พระปิดตาอะไรอย่างเนี้ยครับ พวกพี่คงสงสัยกันใช่ไหมครับว่าผม มันได้มายังไงวะ ทำไมเยอะใช่ไหมครับ คือบ้านผมอยู่ใต้ครับ แล้วคือตามบ้านเต็มหมดครับ แล้วของดีๆทั้งนั้นนะครับ ผมคัดของดีๆมา ของเกรด เอ มาแน่นอนครับ ของเกรด เอ นี่คือมาหมายถึงของดีเลยนะ ไม่ใช่ของก๊อปหรือว่าของก๊อปเกรด เอ อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ คือของดีแน่นอนครับ ถ้าของไม่ดีผมไม่เอามาหรอกครับ เสียครับ ถ้าอย่างนั้นผมขายองค์สี่ห้าร้อยไม่ดีครับ <laughs> แล้วที่มีราคาคือผมซื้อมาเป็นองค์นะครับ ไม่ได้เหมามานะครับ แล้วพี่ดูธรรมชาติดูความเก่าครับ องค์นี้ต่อโค้ดชัดเจนนะครับ พาผมพี่เอาเลี่ยมทองขึ้นคอได้ทุกองค์ครับ ผมการันตีให้เลยครับ องค์นี้ขอ สองพันเจ็ดร้อย ครับ ต่อไปครับ เป็นวัดคอกหมูครับ องค์นี้ก็ผมเพิ่งได้มานะครับ อยู่ในเลี่ยมเงินเลยนะครับ แล้วพระสวยวิ่งเลยครับ เขาบอกว่าเขาเลี่ยมเก็บมานานแล้วนะครับ เจ้าของก็บอกผมมาอย่างนั้นนะครับ แล้วพี่ดูความเก่าดูธรรมชาติครับ เลี่ยมเงินนะครับ แต่น่าจะเงินไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็เงินนะครับ เป็นเลี่ยมกรอบกันน้ำนะครับ ตอกหมูข้าวเก้าตัวนะ องค์นี้ครับ ชัดเจนนะครับ เนื้อโลหะ ธรรมชาติครับ แค่ค่าเลี่ยมเงินก็หลายตังค์นะผมว่า แล้วกรอบกันน้ำด้วยนะพี่ องค์นี้ขอ สองพันสี่ร้อย ครับ องค์ไหนผมได้ราคามา มาไม่แรง ผมว่าเปิดไม่แรงนะครับ ผมกำไรสักองค์ละ สี่ห้าร้อยหรือว่าพันครึ่งพันผมก็เอาแล้วครับ ผมไม่ได้บวกเยอะนะครับ ต่อไปครับ นี่พี่พี่มาดูองค์นี้เด็ดจริงๆครับ หลวงพ่อตา หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกสามเกลือครับ พี่ดูเนื้อซะก่อนครับ พี่ดูธรรมชาติครับ ดูนิ้ว ดูคราบเขียวๆขึ้นนะครับ แท้ตาเปล่านะ ผมว่าองค์นี้ดูง่ายเลยนะครับ พี่ดูคราบเขียวๆครับ พี่ดูความแห้งดูนิ้วท่านนะครับ อาจจะใช้สึก สึกถือว่าสึกไม่เยอะนะครับ พี่ดูธรรมชาติครับ พี่ดูด้านก้นครับ ดูง่ายนะผมว่าองค์นี้ องค์นี้ให้โทรสอบถามราคา องค์นี้ซื้อมันหลายเลยนะ แต่ไม่ถึงหมื่นหรอกครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเมฆพัดปีศูนย์ห้าครับ พี่ไม่ต้องกลัวปู่ทวดของผมปีศูนย์ห้า ศูนย์แปด หลังหนังสืออะไร คือผมชอบดูเป็นเป็นการส่วนตัวครับ ที่ของผมมีหลวงปู่ทวดเพราะอะไร มีหลวงปู่ทวดเยอะเพราะอะไรครับ แล้วพี่ดูศึกธรรมชาตินะครับ รอยก็แขวนใช้มาครับ แล้วพี่ดูตามซอกแห้งนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ เป็นปีศูนย์ห้านะครับ แล้วพระสวยนะครับ องค์นี้ขอสองพันหกครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่สนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์หกสาม ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ